ที่ยงมื้อนี้
ตำบักหุ่งใส่รสดี
โอ้ยระวังแม่สร้างสิเมารถดีบัดไปเฮ็ด
บ่
ทูซีผู้เดียวหวยอ้อยนำ
นั่นไหนเนี่ยวะ
ใครอยู่ดอกผัวข้อยย้านว่า <laughs> เจิดซ้ายเจิดขวา
อ่าบางคนนี่เพิ่นก็แพ้เท่าใดก็นอนนี่กินตาตาโปขึ้น
แม่น
ปวด
ได้เป่านำอยู่พอทุกมื้อนี้ก็หรือว่าจั่งใด
อื
เป่าซุมื้อ
ม
อ๋อตั้งค่ายเพิ่นบ่
แม่น
ไปเอกซเรย์เพิ่นบ่ได้ว่ากระดูกแตกหยังบ่พ่อแบบ
ไปเอ็กซเรย์อยู่ซิโนแตก
โอ้กระดูกแตกนำ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลุดเลยยังแตกซื่อ
โอ้อา
กับตัวนี้ ตัวนี้ก็แตก เย็บสี่เข็ม
อืม
อืม
อันนั้นก็ทางอาอ่ะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากะ
อ่าตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย
อยู่เรือนสาวแต๋วคือเก่าพี่น้องเนาะ
ทางสร้างเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำคือสิแล้วแล้วล่ะเนาะ
อ่าสบายดีป่าลุงกันเบิดสุขุสุขุสุคนคือเก่าเด้อว่าทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเนาะอ้าวบาดนี้เนาะทางศาลาโรงธรรมเฮาตอนนี้ก็เอาไม้
น้ำตาลก่อน
ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าก็ยังส่วนหนึ่งที่ว่ารอกบอยู่ทุกคนเลยยังบ่ทันแล้วเออมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเข้ามาเยี่ยมมาหาถามไถ่ทางแม่สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ <laughs>
ตำบักหุ่งก็ตำใส่รสดีหั่นนะพอมีกินรสดี
สบายดี
อืม
ตำบักหุ่งใส่รสดีอะตำบักหุ่ง
อ๋อมันเข้ากันบ่แม่สร้าง
โดยแม่สบายดีเด้อเด้อ
เออสบายดี จักกินแหละเอ้า
อะ พักเที่ยงเดี๋ยวนางโอ้ลมกันก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานเดี๋ยวชวนเพิ่นโอ้ลมกันก่อน
อ่าฮะ คือจังกินรสดีน่ะบัดถามแล้วอ้าวใส่รสดีเอาเออื
อืม อ ม
มันก็
แซ่บอยู่พอกิน
แซ่บคักปานหยังแหล้วตำบักหุ่งใส่รสดี
เออทางเอื้อยเฮาสบายดีเด้อเอื้อย
พอกิน
เลยยังกางขนมไปไสบาดนี้
กิน
ไปนำลูกก่อน
เอ้าเฮ้ย
แล้วยังบ่ทันมา
ลูกหายบัดนี้
ไปนำลูกชายเอา
เมื่อต้มไก่
ไปทางใด
ผู้สน
อู้อยู่นำหมู่บนต้นมะขามมาแล้วเด็กน้อยหลาย
คนเพิ่นไปอยู่บ่ โอ้ใครอยู่หูทางไป
เออ
สุดยอดอะไรเนาะลูกชายเพิ่นนี่
โดย
ไปเด้อ
ไปนำลูก
เออโดยโดยโดยเอื้อยเนาะป้าเพิ่นไปบัดอันนั้นนะ
แม่สร้างพี่น้องเอ้ย
เลย อืมหากะพักเที่ยงเนาะแม่เนาะน้องออมสิน
ก่อนพักเที่ยงหน่อยหนึ่งก่อน
อืม
ไอ้ออมสินก็แล้วเลยหั่นดอกเอา
มีสปอยเลยบ่
ตามภาษาเพิ่นแหล้ววัยรุ่นเนาะยังบ่
อื
มิดซีรีส์หั่นดอก
จักอยากได้อยากกิน
ม อืมอืมตามภาษาวัยรุ่นเฮาโอ้พี่น้องเอ้ยพัก ทางแม่ช่างเพิ่นก็พักเที่ยง
กินข้าวกับตำบักหุ่งใส่รสดี มื้อหน้าเจ้าตำให้ข้อยกินลองเบิ่งเด้อ
<laughs>
สาวมุกดา
อ้าวข้อยก็ตำใส่รสดีคือกันได้แต่เทื่อก็
แม่นบ่
โอ
เออ
ข้อ้ยบ่เคยใส่
บ่เคยใส่บ่
ตำแปลกๆ
บ่
ข้อยใส่อยู่หั้นแต่ว่าข้อยใส่บ่ได้หลายแบบใส่เล็กน้อยซี้นะ
กันแล้วใส่รสดี
เออ หาก็รู้เด้อจ้ะ
แต่ว่าคันว่ามันมีซอกว่า
ข้อยก็ได้ยินนำเจ้ากับแม่ช่างเด้เว้าข้อยบ่เคยใส่
คันบ่มีก็บ่ใส่
ว่าอยู่เอ้าคือกินรสดีดอก
อืม
มันก็มันออกกลิ่นแปลกๆแหล้วเนาะแม่เนาะ มันบ่เข้ากัน
ออกกินแปลกๆอยู่รสมันก็ออกกินรสดีหั้นแหละเนาะว่า
มันมัน
ย้านเลาใส่หลายไปจัก
มันบ่คือเราปรุงใส่ในปลาแดกเด้คันเราใส่น่ะ
เออ เออ
อืม
คือเราเฮ็ดกินเด้นี่ตำใส่เป็นบักหุ่งบ่มักแตงบ่
แม่น มันบ่คือ
ใส่
อืม
หมักเนื้อหมักหยังเดะเนาะ
เออใส่รสดี
อืม
หาก็เคยเห็นนะคะ
เบิดบ่ล่ะแม่
โดย
เหลือน้อยหนึ่ง
<laughs>
หิวข้าวเนาะ
เออ
<laughs> กินแล้ว กินสองคนก็เหลือน้อยหนึ่งว่ากินหลาย
ไอ้พรตำบักหุ่งนั่นบ่กับข้าวเที่ยงมื้อนี้
เฮ้ย
ตำบักหุ่งใส่รสดี
<laughs> โอ้ย ระวังแม่ช่างสิเมารสดีบัดไปเฮ็ด
บ่
ถูสีผู้เดียวหัวอ้อยๆนำ
นั่นน่ะใช่ไหม
ใครอยู่ดอกหัวข้อยย้านว่า <laughs> เจิดซ้ายเจิดขวา
อ่า บางคนนี่เพิ่นก็แพ้เท่าใดคะนอนี่กินนี่ตา
แม่น
ตาโปขึ้น แต่ว่าทางแม่บ่ได้แพ้รสดีแล้วว่าเนาะ
แม่ บ่ได้แพ้หรอว่า
บ่
อืมหาเพียงแต่ว่ามันแปลกซื่อๆเนาะส่วนหลาย
บ่แพ้ <laughs> แปลกแล้วบ่เคยเห็นเนาะ
คันบ่คันบ่เคยกินก็บ่ถือว่าแปลกเนาะแม่เนาะ
เออ อืม
อืม
มันถ้าว่าเราใส่รสดีมันก็กลิ่นมัน
กินรสดีมันก็จะแรง
มันมันมันสิผิดเออ
มัน มันบ่เข้ากับตำบักหุ่งปานใดข้อยว่าในความส่วนตัวของข้อยคิดว่าเดะ
แม่น แม่นๆ
อ่า มันแซ่บอยู่แต่ว่ามันมีกลิ่นรสดีมันบ่คักปานใด
ย้านเราใส่หลายจ้ะ
รสดีมันก็ อาศัยไว้ซุมมักแนวกินเนาะเป็นเนื้อ
แม่น
อืม
บ่เป็นซี้นเป็นหยังหั้นน่ะ
อืม
<coughs>
พอเพิ่นกินรสกินกุ้มแล้วเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> พอกินรสดีเนาะอาโต
อืม
ถือว่าบัดนี้ก็พักเที่ยงก่อนจักหน่อยแล้วเข้าสู่หน้าเวียกหน้างานคือเก่าเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อืม
เหลืออีกห้องหนึ่งกับห้องน้ำ
โดย
เก็บก่อน
โอ้โดย
ห้องน้ำกับห้องนี่นี่เก็บแล้วก็ให้เจ้าของเบิ่งเพิ่นเบิ่งก่อนว่ามักบ่เอาบ่ส่ำนี้ดอกสีมันก็สิพอดีส่ำนั้นหั้นน่ะ
อ
อ๋
คันบ่
ืม
อ
มักก็ซื้อมาเพื่ออีกทางหนึ่งก็สิลำอีกรอบสอง
อืม
ไคอยู่ดอก
ลำอีกรอบสองก็
สาวบุญมาแหล้วเนาะ สิปรึกษาเพิ่น
เข้มข้นจักหน่อยหั้นนะ
โดย อืมแม่นอยู่มันก็สิได้กลบเกลื่อน
ถ้ามันบ่งามก็บ่อยากอันนี้ปานใดหั้นน่ะ
โดย
บ่อยากให้หมู่ติเนาะ
สีพอบ่พอก็แม่น
ติแล้วบ่สบายใจ โอ้ย ช่างเพิ่นเฮ็ดบ่งามบ่หยังน่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็
แม่นนั่นแหละ
เฮ็ดให้เรียบร้อย โอ้ย ช่างนั่นอยากคันไผมีเรือนก็จ้างเลาเด้อ
แม่น อา
เลาเฮ็ดงามงามพู้นเนาะ
มันอยู่นำสีเราเด้คันสีเราบ่พอเราก็จืดจางก็
อืม ถึงสิสร้างทางงามปานใดก็บ่งามคือเก่าเดะเนาะคันสีบ่พอเนาะเออ
อืม
<laughs>
มันก็สิได้สีจางคือเก่า
ถ้าถ้าแบบสีประหยัดหั้นนะ
อื
ผสมน้ำหลายๆก็มันก็เฮ็ดให้สีเราจืด
ม โดย
หั้นนะ
เออโดยโดย
อันนี้ผัดขาวกับฟ้าเนาะมันขึ้นมันกินกันเด้อันนั้นผัดขาวกับขาวเอามันสิกินยากจักหน่อย
แม่น
โอ
มันแลเป็
้
อ่า
นแบบว่าครื้นๆน่ะเนาะแม่เนาะสังเกตเบิ่งน่ะ
แม่น อันนี้ขาวแล้วบัดนี้สีใส่สีหยังก็ได้หมดสมมุติว่านอกสีขาวรองพื้นเนาะ
อ่าโดย
ใส่สีฟ้าบ่สีม่วงบ่สีเขียวสีหยังแล้วแต่เพิ่นมักหั้นน่ะอันนั้นมันจะกินเด้แต่ว่าขาวกับขาวนี่มันบ่อยากกินกันเด้
อืม เอ
อืม
รองพื้นก็สีขาวทาสีจริงก็สีขาว
อ โดย
อันนั้น
อืม
บ่ได้ไปส่องเบิ่งเรือนเสาฝนเห็นเนาะ
ทางในเพิ่นนั่นบ่
อา
โอ้เจ้าเคย
อืม
เรือนเสา
เข้าไปส่องบ่ทางใน
เคยอยู่
เรือนเสาฝนนี่คล้ายๆสีเป็นออกแบบควันบุหรี่หั้นน่ะ
อื
แม่นสีเพิ่นนั่น
ม
สีบ่ขาวแบบนี้เด้สีออกนวลๆ
แต่ว่า บ่บ่ อ่าสีอยากแจ้งกว่าตัวนั้นทางนอกอะหน่อยหนึ่ง
อานั่นแหละๆสีออกนวลๆ
อืม เออบ่แม่น สีสีจางกว่าข้างนอกหั้นนะ
สีออกนวลๆขาวอยู่บ่แม่นขาวจูนพูนแบบนี้เด้ขาวมันออกนวลๆนั่นแหละ
อา
แบบ
แม่นๆๆ
ที่เคยทา
คล้ายๆแบบแบบงีบงีบตั้งมนบ่แม่บ่สีแบบบ่แบบนิ่มๆนวลๆน่ะเนาะ
อานั่น
อันนี้
อืม
แหละๆบ่ได้ขาวแบบนี้อันนี้หั้น
มันขาวแบบขาวจั๊วะเลยนี่
อืม
ขาวจั๊วะเลยอันนี้
ขาวออกนวลๆเนาะ
อืม
ออกนวลๆอันนี้
สีขาวนี่ถามว่าข้อยมักบ่ข้อยมักอยู่หั้นแต่ข้อยอั่นช่างหนึ่งมันเปื้อนไว
แม่นอิหยังติดหน่อยหนึ่งก็
เปื้อนไว้แต่เราไปจับแบบนี้แบบนี้มันก็ยังเปื้อนสีนี่มันแฮ่งมักเปื้อน
แม่น ถึงหากแบบว่ามีลูกเนาะแบบบ่รักษานะเด็กน้อยมักเขียนมักหยังเนาะแล้ว
แต่ว่า สีเรือนสาวฝนนี่บ่บ่มักเปื้อนเนาะสีมันเป็นสีทึบๆเด้ข้อยว่า
แม่น
แต่ว่าสีฟ้านี่งามแล้วอันนี้สะอาดดีงามบ่
อืม
โดย
แสบตาหั้นนะ
แม่นๆเบิ่ง
เย็นตาเนาะ
เบิ่งแล้วบ่แสบตาเบิ่งแล้วสบายหั้นน่ะ
สบายตา แต่ว่าเรือนบางคนนี่ป๊าดสีสี
นั่นแหละ
สิวสีสีแดงสีบัวสีหยังแสบตาข้อย
คือคือสีทางในนั่นสีทางในบ้านป้าเขานั่นไปทาสีนี้แหละนี่สีทางน้ำนี่แหละ
โอ้
โอ้ยเนาะ
แสบตาบ่แม่แพ้เนาะ
อือฮึ
แต่ว่าก็งามไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันอันนั้นโพดหั้นนะ
อืม
แต่ว่าสีนี่เบิ่งแล้วก็สบายตาเนาะมันสีอ่อนนี่
นี่ สีนี้แหละ สีอันนี้แบบบ่กินสายตาปานใดหั้นล่ะเบิ่งก็
แม่น
แม่นๆ
เบิ่งแล้วก็มันเย็นตาเนาะ
พอดี แม่นกับสีเทาสีบ้านนางฝนน่ะก็งาม
อืม เลย
สีขาวก็งามสะอาดอยู่แล้วแต่ว่าเปื้อนนี่นะ
โดยตาม
อืม
เปื้อนคันบ่สะอาดอีหลีอีหลอนี่บ่ได้ดอกอยู่นำขาวหั้นสี
จำได้
แต่คนบ่
ขาวนี่
อืม
มักสะอาดเนาะมีแต่รอยกระดึดกระลาดได้เนาะแม่เนาะ
แม่น โอ๊ยแต่เรากวาดเราเช็ดเราถูน่ะมันน้ำถึกมันก็ยังมี
แม่นความแม่สร้างเพิ่นเนาะ
เปื้อนหยังหั้นนะ
ต้องเป็นคนมักสะอาดจั่งใส่สีขาวนี่
แม่น
แม่น
ว่าซั้นโอ๊ยบ่ได้เป็นแต่เอาเนาะ
อืม
<chuckles>
สีขาวกระเบื้องก็สีขาวอีกเอ้าแต่ของแม่นี่แม่มักลายแบบนี้เดะ
อ๋อ
แบบบ่แม่นลายนี้ดอกแบบว่าต้องมีลายนำในแผ่นหั้นนะ
อืม มักมีลาย
อันนี้มันขาวเรียบเลยเนาะ
อืม ลูกก็ยัง
<laughs> กระเบื้องมักแบบนั้นก็สิว่า
มันมันเปื้อนไวสีขาวหาแต่ว่าเบิ่งน่ะถามว่างามบ่งามแบบมันเบิ่งแล้วมันอาดตาแล้วแบบมันเบิ่งแล้วคือบ้านเรามันกว้าง
มัก แม่น
มันสว่างเนาะ
แต่ว่ามันเออแต่ว่ามันสิมาเสียตรงที่ว่าทำความสะอาดถ้าไผบ่รู้อีหลีน่ะ
แม่นความอยู่
อย่าไปเอาสีขาวเนาะถ้าว่าไผบ่มีเวลาอยู่บ้านอีหลีนะ
ขาว ขาวก็มีให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ซะเป็นแบบคล้ายๆหินอ่อนหินอ่อนก็ดีหั้นนะ
อืมแบบว่ามีลวดลายแกมนำเนาะ
แม่นมีลวดลายนั่นนะ
อื
ขาวแน่
ม เลย
อันนี้ก่อนบาดนี้
โดย แต่ว่าสีกระเบื้องเรือนสาวแต๋วนี่คล้ายคือกันกับเรือนลูกเลยอันเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าของลูกมันสิแผ่นใหญ่กว่า
อ๋อ
แล้วก็โอ้ย <laughs> อิหยังหล่นลงหยังก็
สีขาวนี่นั่นแหละ
เอ่อเห็นเบิดแจ้งเบิดเบิ่ง
ขาวนี่บ่ค่อยบ่ค่อยเน้นมักปานใดเฉพาะหยังก็อย่ามันคันสำหรับสีขาวนี่
อืม โดย
บ่ค่อย <laughs> บ่ค่อยมักสีขาว
<laughs>
เพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าคือกันบ่แม่ช่าง
แม่นเสื้อผ้าก็เสื้อขาวก็บ่ใส่เดะ
แม่นบางคนนี่โอ้ยเนาะต้อง
อืม
บ่บ่ใส่เลยนั่นแหละ
เป็นคนที่แบบ
อืม
ปฏิบัติได้ได้ใส่เสื้อขาวคนมักใส่มักซัก
นั่นแหละสีขาวนี่คันว่าขาวนี่บ่มักเสื้อผ้าก็ยังบ่มีนั่นแหละ
อิหยังถูกหน่อยหนึ่งก็เปื้อนง่ายสีขาวนี่
สีขาวนี่
โดย
ระวังยาก
อืมอืม ป้าสาบัดนี้ก็ สิได้เมื่อกลับป่าแม่สร้างเด้อบัดนี้เด้อมีแต่มื้อหน้ามาหาใหม่เด้อโดยสบายดีเด้อแม่เด้
<laughs> เอา
เห็นได้
อเดี๋ยวให้ทางเอื้อยบุญเพิ่นเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งภาคส่วนทางวัดวาอารามเราก่อนเนาะสาว ลายเดี๋ยวอันนั้นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ว่าไปลัดทางน้องทองใสเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเด้เนาะ ป๊าดโธ่ คีบหยังอะน่ะ
เนาะทางบ่าวคำใสสงสัยเพิ่น ไปนาแล้วบัดนี้ไปนา
โอ้สบายดีเด้อน้องทองใส ไปทางใดเด้นี่
ไปออกหน้า
โอ
มันเนาะแต่สง้สัยนี่
สวัสดีเด้อ
โอ้ย
เวลาเต้าก่อนนะเนี่ย
น้ำกินบ่นั่นน่ะ
บ่เอาเมียไปนำบ่นี่
เวลาเอาหลาเต้านะ
โอ้โดยโดย
เมียได้บ่เอาไปนำไปเอาไปซอยบ่เมียน่ะ
แล้วแหละไปเลย
เมียไปซอย
เออ <laughs> ซอยซอยเป็นกำลังใจอ๋อเด้อเดี๋ยวไปทักทายสบายดีทางพ่อสร้างก่อนพี่น้องเนาะ กบไม้กบตอกหรือว่าเอาไม้เอาตอกตาขึ้นอืมถือว่า อันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าไม้ตอกตอกตาเราถือว่ากบแล้วแล้วตัวเนาะ
อ๋อพี่น้องพอเข้ามาวัดก็รู้สึกว่าเย็นพี่น้องเอ้ยเย็นสบายขนาดเนาะ
เนาะข้อยก็ว่าอยู่
จักว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะสามก
แม่นบ่
แม่น
คือว่าเย็นช่วยๆเนาะ
แม่นเย็นช่วยช่วย
อา เด้อ
อ่าไม้เพิ่นกบแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสวยงามบัดนี้
โหทางใหม่เพิ่น
ป๊าดโธ่เหลือมมาบๆบัด ยังก็ยังหลายอยู่เนาะที่ยังบ่ทันได้กบพู้นพู้นคือสิค่ำพู้นแหละเพราะว่ามื้อนี้มันก็แดดแหละเนาะ
อืม
ทางพ่อสร้างเพิ่นก็แยกย้ายไปหากินข้าวกินน้ำพู้นเนาะอยู่ในวัด
เพิ่นกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ทุกคนเลย
กินหยังน้อพู้นน่ะเฮ็ดกินอยู่
อา
ข้างในพู้นเนาะ
เบ้อเบ้อ เดี๋ยวไปหาทางพ่อสร้างเพิ่นอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อาสบายดีเด้อพ่อสร้างเด้อ สบายดีเด้อพ่อสร้าง
เออสบายดี
<laughs> เด้อ คือได้ยินข่าวว่าพ่ออันนั่นหาไข้แน่แล้วบ่คือจั่งว่ามาเฮ็ดเวียกเลย โอ้ยยังบวมอยู่อันนี้เนาะ
โอ
อ้ืม ป้ามันบ่ได้เจ็บบ่ได้คัดบ่ซั้นน่ะพ่อ
เจ็บมันแล้ว
เอาคือมาซะพ่อ
เออมาน้ำมูกนั่นแหละ
เอาคือบ่เปลี่ยนคนอื่นแทน
อืม
ยังเครื่องอยู่เนาะ
อืมต้อง
โหยังสีเป่งๆอยู่เด้
คือสิปวดนะเบิ่งทรงเพราะว่าแขนพ่อนี่ยังบวมอยู่
อืม
ก็บ่ได้ปวด
แม่น
แต่ว่ามันคือบวมเนาะ
อันตีนบ่ถูกต้องบ่ถูกปวด
ได้เป่านำอยู่พ่อทุกมื้อนี้ก็หรือว่าจั่งใด
อ
เป่าซุมื้อื
ม
อ๋อ ตั้งค่ายเพิ่นบ่
แม่น
ไปเอกซเรย์เพิ่นบ่ได้ว่ากระดูกแตกหยังบ่พ่อแบบ
ไปเอ็กซเรย์อยู่ซิโนนแตก
โอ้กระดูกแตกนำ
อืม
แต่ว่าบ่ได้หลุดเลยยังแตกซื่อ
โอ้ อา
กับตัวนี้ ตัวนี้ก็แตก
อา
เย็บสี่เข็ม
อันนั้นก็ทางในก็ยังอันนั้น
อืม
แม่น
อยู่เนาะ ยังเป็นจุดขาวๆอยู่
ตัวนี้ก็ยังบ่ดีอยู่เลย
อืมได้เอเบิ่งคลิปนำบ่าวเตียงเพิ่นเอ้าตัวว่า เป็นจั่งใดพ่อขึ้นไปแล้วพะลาดบ่ขาลงหรือขาขึ้นน่ะ
มันแม่นพระรา ขึ้นแล้วลงจับไม้โซลาโซลาบิ
โอ
โอ้
ไม้เชื้อราบิ มัน
้ย
มันมันนั่นเนาะ ไม้มันบ่แม่นไม้แท้เนาะอ่อน
โดยมันเป็นไม้ปู
เออแต่ตีนั้นย้อนลงแล้วย้อนลงแล้วมัน กำลังจะปะมือแล้วมันบีก่อน
โดย
ดีแต่บ่ถูกตั้งเนาะ
แม่น
อื
ป๊าด ย้านหัวถูกตั้งเด้
ม
บัดตั้งบัดอยู่ทางหลัง
ตอนแรก อืม
โอ้ยบุญยังมีอยู่เด้เนาะ
บัดลุกขึ้นมาก็ยังหัวมืออยู่
อื
บัดยืนแช่นั้นลูกบิดนั่นก็บิดได้
ม
อืม
บัดยืนคักๆก็เลยคือคนเมาเหล้า
โอ
โอ
คนมัน้
้
มันกำลังแบบว่ามึนเลือดเนาะ
เมาเลือด
เพิ่นเอิ้น
โดย
แม่น
อ้ายเนาะดี
เซไปเลยเลย
โดย
แล้วมอโต้นั่นโจมไว้
อืม
ครึ่งไว้ประมาณ จักหน่อยก็มันเช้าย่างเมื่อเฮือน
อืม
ฉะนั้นผู้น้องมานำมาเป็นอะไรวะ
อ้าว พ่อน่ะบ่ย่างเมือเองเลยน่ะป๊า <laughs> ย่าง
อือฮึ
เป็นอะไรผู้น้องว่าว่าเจ็บน้อยเดียวว่ะแต่ว่าเลือดมันเต็มหมดแล้วมือ
เมือเอง อืม อ๋อ
มันมึนยังบ่จักเจ็บ
อันอยู่ใน หิมตานี่ก็แม่นบ่น่ะพ่อ
นี่ก็แม่น
อาโตะ ถือว่านั่นเติบเด้เนาะ
ไปโรงเรียนเพิ่นว่าบ่ได้ว่าเฮ็ดบ่ได้
บ่รับเนาะโรงเรียนจนว่าบ่รับ
ไปโรงเรียนจนว่าบ่รับ
แม่น
ต้องได้ไปเซโน
อืม
แล้วก็ออกแต่โรงเรียนก็กลายชิโนไปเลย
อืม
โรงหมอหนึ่งร้อยเก้าหั้นบ่พ่อ
แม่น
อืม
เพิ่นก็ใช้ชะโลมใช้ซักยา ประมาณสามสี่โมงเมื่อ
อืม
ให้อยู่ไป
เมื่อแล้วก็ย่าง
โดย
หาหมอเพิ่นช่วย
ไผอีก
เอายาให้
อืม แต่ตอนนี้หั้นยังมีอาการเคืองเล็กน้อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
ก็คือช่างอยู่บ้านนี่มีน้อยบ่พ่อจั่งต้องมานี่ หรือว่า
บ่มีสร้างเฮ็ด
บ่มีช่าง
แม่น
คือทางตัวพ่อเองนี่ก็เป็นแม่นช่างผู้หนึ่งเนาะ
อืม
เป็นบางเล็กน้อย
อ๋อ
แต่บ่เคยเฮ็ดดอก
อืม
แต่ว่ามาในฐานะอ่าพ่อบ้านเนาะ
แม่น
เป็นมาเบิ่งลูกบ้าน
ก็เพิ่นแล้วเทคานนี่เป็น
อืม
โอ
โอ้ ้แม่นบ่อยู่เทิงนี่หั้นใด
เพิ่นแล้วเท
โอ้ เป็นทั้งพ่อ
ตารางคำนี่ก็ ค่อยนั่นแหละเฮ็ด
อืม
กับผู้ลุง
โดย
บัดนี้คือขึ้นสูงบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
อืม
เออ
บ่กล้าขึ้นนะบาดนี้เนาะ
สามคนเฮ็ด
เพื่อสิเซาเพิ่นก็
อืม
สองเดือน
ยังเครื่องแขนเพิ่นอยู่
สามคนเฮ็ดสามสองเดือน
โอ
โอ้
คื
้
สามคนเฮ็ด
อว่าแล้วมันเคิกเวียกหลายเนาะ
สองเดือน
โดย
ยามเดือนสามเดือนสี่บัดดองเลยเลย
โอ้ถือว่าเพิ่นก็เก่งเติบได้เนาะขึ้นงานสูงทำเท
โดย
แม่น
คานงานสูงเนาะ อืมอืม แต่อันนี้ก็ระวังนำแน่เนาะจับนำไม้นำตอกซ้ำ
เพราะว่ามัน มันยังเคืองอยู่เนาะ
ใครแน่แต่ว่าบ่แม่นเบื้องขวาได้เนาะคันเป็นเบื้องขวาเป็นมือเบื้องที่ว่า
อืมว่า
เบื้องถนัดเนาะ
เราเฮ็ดเวียกนี่โอ้ยเฮ็ดเวียกยากเด้มันขัดมันเจ็บ อืมก็มีแต่ว่า
บางนั้นก็เพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่บาเตียงมาเยี่ยม
อืม เบิ่งในเบิ่งในคลิปอ้ายเตียงหั้นแหล้วเหรอเอ้าตัวว่าทางว่าแท้ว่า
ด้านตรังยม เออเพิ่นก็บ่รู้จักดอกมาพี่บัดบ่รู้จักนำ มาเยี่ยมมือเพิ่นมืออันนั้นขึ้นสิโปน
อืม ก็เลยไปแวะไปเยี่ยมเนาะ
อืม
อืม ว่าลูกบิดมันขายบ่ได้ว่าซี้
เปลี่ยนใหม่บ่พ่อบัดนี้
เนาะเบิ่งในคลิป
บ่ได้เปลี่ยนลูกกระแจมันเหีย
โอ
เหีย้จักเหียมื้อใดบ่จัก มันผู้เอื้อยเก็บไว้ บัดมื้อแล้วบุญแล้วศีลบัด ช่างจกธงบัดเห็นลูกกระแจบัดลูกกระแจไผ้
โอ
นี่ลูกกระแจโรงเรียนบ่วะ
โอ
บัดไป้บิดบัดออกบาด
โอ้ยขาดสิเจ็บเนาะสิว่าได้ก็ได้
หากลูกบิดน่ะก็ตั้งเฮ็ดใส่อีหลี
<laughs> บิดบ่ได้
ห้องตัวนั้นก็บอกห้องตัวนั้นก็บอกเท่าแต่ห้องทางหนทางนี้ออก
เออ
ยังสองห้องมันยากหมด คือว่ายากมันนะ
อา
บัดแล้วบุญแล้วศีลบัดคือว่าง่ายหมด
เอ
ขาดเจ็บเนาะ
้ยเนาะ
อืม
อืม
เป็นอันยากเนาะเผื่อมันบ่ทัน
มันเฮ็ดใส่
อืมคันสิว่าแล้วก็เป็นนำอันนี้เรานำเนาะ
แล้วเวียก
หลังจากเฮ็ดบุญบัด
อืมบาดสิเจ็บ
บุญนี่เนาะ ผลบุญนำมันก็ง่ายเนาะ ผลบุญนำพาเดะ
บัดเจ็บมาแหละหมู่เว้าในใดก็ถึกหมด
<chuckles> อืม
<chuckles>
ถึกหมดเลย ขนาดว่าโอ้ยผิดแนวนั้นแนวนี้
โอ
ก็แม่นคมเพิ่นหมด
้
แต่ว่าเคาะให้เคาะมัน
โอ
เอาบ่ยักมือจะเจ็บ
อืม้ อืม
บัดเวลาเจ็บแล้วเว้าใส่หยังก็คือเนาะ
ทางจะขึ้นซะ
อืม
เออ
<chuckles>
คือว่ารถเชือกกัน ขับไงรถคือว่าเชือกลงจะคอมันบ่แม่นเคาะนี่ มันสร้างเต็มเลยนะมันมืดเลยหนทาง
อืม คันขึ้นว่าคันว่าเคาะเข้านะเนาะพ่อเนาะ
เออมันเป็นช่องเส้นเลย
โดย
แบบนั้นเลย
เออ เออเคาะเข้าแล้ว บาดมันบ่พอสิเป็นมันก็เป็นเนาะ
คอยก็ เอาก็คอยขี่รถจักรนี่แนมเบิ่งรถพุ่น
อืม อืม
บ่ฮอดดอกบ่ทันแล้วก็ออกนี่นี่รถรถโปรรถ
แม่นอยู่บัดสิเป็นง่ายง่ายคืราวเดียวเนาะ
อ ม
บ่ตำแข้งก็ตำแข้งขาหัก
ไปเลาะเปาะแปะแล้วเจ็บจ้าเนาะ
อืมโดย
รถจักรลมยังบ่รู้จัก
โดย
ยังจะไปต่ออยู่
อ่าจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อเด้อเซาไวๆเด้อเนาะแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำไม้นำตอกขอกตาเราก็ระมัดระวังแหน่เด้อเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังเครื่องแผลเครื่องหยังอยู่ทุกคนเลย
ครับเพราะว่าอะไรเจ้าลมเลย ลม เขาจะลายตามเลยบ่เขาจะเข้าท่วมลายเลย
โดย
นู่น
พอดีเห็นน่ะมื้อมื้อเช้านี้มาเราบ่เห็นเนาะเพราะว่าพ่อสร้างเพิ่นน่ะหากะมาเนาะมื้อ
จักเดือนจักอุ่มกินหมดเลยนี่ มันจะรับตา
เพิ่นมา สวยๆแน่
เออมื้อเช้านี้มาบ่เห็นจะเห็นแต่ทีมพ่อสร้างเพิ่นมื้อเช้านี้ อืมโดยไปซะเดี๋ยวตัดภาพมาทางนี้ก่อนบัดนี้เด้อเนาะ อ่ะมาเบิ่งทางพ่อสร้างก่อนเห็นแล้วมักจกได้นี่เบิ่ง อืม เจียแอดแอดอยู่พี่น้องเอ้ย อืม ถือว่าตอนนี้กำลังขึ้นงานโครงหลังคาวัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่า ว่าพาดเคราะห์พาดเข็ญไปเนาะพี่น้องเนาะทาง อ่าหัวในบ้านเราเด้อ อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี